สวัสดีครับ ผมช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ มื้อนี้จะมาสอนการเล่นกีตาร์เบื้องต้น การดีดกีตาร์ การเกากีตาร์ครับ โดยจะมาสอนในคอร์ดง่ายๆ คือมีคอร์ด G คอร์ด E minor E minor A minor แล้วก็คอร์ด D ครับ 4 คอร์ดครับ ในการสอนวันนี้ แล้วก็ในการเกา ในการตีจังหวะ ง่ายๆ คือตีจังหวะ 1 2 เปลี่ยน 1 2 เปลี่ยน 1 2 เปลี่ยน แล้วก็ 1 2 3 4 เปลี่ยน 1 2 3 4 เปลี่ยน 1 2 3 4 เปลี่ยน แล้วก็ในการเกานำครับผม เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 แล้วก็เบส 3 2 แล้วก็เบส เบส 3 2 3 1 3 2 แล้วก็เบส 3 2 3 1 3 2 จำเทคนิคง่ายๆครับ เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 กับ เบส 3 2 1 3 2 1 3 2 1 ครับ เอา โอเคครับ สิพาจับคอร์ดง่ายๆครับ คอร์ด G ก่อนครับ คนที่เคยจับกีตาร์ก็คือสิฮู้ว่าคอร์ด G จับ ในการจับง่ายๆก็คือ นิ้ว แล้วแต่คนถนัดครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ผมนี่จับนิ้วกลางสิอยู่ช่องที่ 2 สาย 5 ครับ นิ้วนางนี่อยู่ช่องที่ 3 สาย 6 แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ช่องที่ 3 สาย 1 ครับ นี่ครับ คอร์ด G ครับผม คอร์ด G นะครับนี่ โอเคครับ G ครับ G ครับ G E minor E minor ครับ สายช่อง 2 สาย 4 กับสาย 5 ครับ จับแบบนี้ครับ ครับผม ครับ แล้วก็ A minor ก็ขยับลงมานิดนึงครับ สาย นิ้วชี้นี่สาย 2 แล้วก็ต่อกันช่อง 2 สาย 3 สาย 4 ครับ แล้วก็ D ครับ ต่อไปคอร์ด D คอร์ดสุดท้ายคือ คอร์ด D คอร์ดสุดท้ายคือ ช่องที่ 2 นิ้วชี้จับช่อง 3 โอ้ จับสายที่ 3 ครับ แล้วก็สายที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 3 สาย 2 ครับ นี่เป็นเสียงครับ เสียง เป็นเสียง D ครับ โอเคครับ โอเคครับ นั่นครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สิพาดีดในการช่อง เป็นแบ่งจังหวะเป็น 1 2 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 เปลี่ยนคอร์ด ก็คือในตัวคอร์ดกีตาร์มันจะมีช่องให้เฮาเบิ่ง เช่น คอร์ด G ทับ E minor ทับ A minor ทับ D นี่ครับ นี่คือตี 4 จังหวะ ส่วนคอร์ดที่ว่าสิพาตี 2 จังหวะคือจะมี G E minor แล้วก็ทับ G A minor แล้วก็ D นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ เอาเดี๋ยวสิพาดีดครับผม 2 จังหวะเปลี่ยนครับ เช่นเราจับคอร์ด G นะครับ 1 2 1 2 เปลี่ยน 1 2 1 2 เปลี่ยน 1 2 1 2 1 ครับ 2 1 2 เปลี่ยน 1 1 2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  เปลี่ยน 1 2 เปลี่ยน นี่ครับ 1 2 เปลี่ยนครับ เดี๋ยวนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับเด้อ ครับ 1 2 เปลี่ยน 2 1 2 เปลี่ยน 1 1 2 เปลี่ยน A minor A minor ฝึกแบบนี้ไปจนแบบว่าเฮาคล่องมือ นี่คือ 1 2 เปลี่ยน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  โอเค ถัดไปก็คือ 1 2 3 4 เปลี่ยน 1 2 3 4 นับ 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน คือใน 1 ช่องของคอร์ดจะมี 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเด้อ เอาครับ คอร์ด G ก่อนครับ 1 2 3 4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  1 โอเคครับ อ้าว ทวนครับ ตอนแรกคือ 1 2 เปลี่ยน 1 2 เปลี่ยนอ่ะ 1 2 เปลี่ยน 2 1 2 เปลี่ยน อีกรอบนึงครับ 1 2 เปลี่ยน 1 2 เปลี่ยน อ้าว 4 ครับอันนี้ 1 2 3 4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  อ้าวครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นการเกาแบบ ง่ายๆของ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์นะครับ คือเกา ผมจะเป็นนิ้วโป้งมือนี่สินับเป็นเบส แล้วก็ เบส นิ้วชี้สินับเป็น 3 นิ้วกลางนับเป็น 2 1 นิ้วนางนับเป็น 1 ไล่ตามมาเบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ครับ โอเค ถ้าเกาในคอร์ด 1 2 เปลี่ยนจะเป็นเบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ครับ โอเคครับ ถ้าเกาได้เปลี่ยนจังหวะ 4 จะเป็นเบส เบส 3 2 1 3 2 3 2 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 1 3 2 ครับ ถ้าเปลี่ยนใน 4 จังหวะก็คือเบส เบส 3 2 1 3 2 เบส 3 2 1 3 2 เบส 3 2 1 3 2 ง่ายๆครับ จับเบส คอร์ด G จะเป็นเสียงเบสก็คือเสียงสายที่ 6 ช่องที่ 3 ครับ ที่เราจับไว้เบส เขาต้นนิ้วโป้งกันเลยครับ เบส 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 3 2 1 นี่ครับไล่เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ครับ G คอร์ด G เบส 3 2 1 คอร์ด E minor นี่ ปล่อยกีตาร์ไว้เลยครับ แล้วก็ดีดเป็นสาย 6 เปล่าๆครับ เบส แล้วก็สาย 3 3 2 1 เบส เบส 3 เบส 3 2 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ครับ ส่วนคอร์ด A minor ก็เป็น จับคอร์ดแล้วก็ สายที่5ครับ เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ส่วนคอร์ด D จะเป็นสายที่4สิเป็นเบสครับ เบส เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ใกล้ๆครับ เอาเลยครับช้าๆก่อนอ่ะ G 1 2 เปลี่ยนคือเบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เอาจับ G ก่อนครับ เบส 3 2 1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  หัดแบบนี้ครับ แข่งคล่องๆกันนะครับเป็นสิ่งที่ฮู้เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 E minor ครับบัดนี้ เบส 3 2 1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  คอร์ด A minor ครับ เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 ครับผมแล้วคอร์ด D ครับ เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เอาเทคนิคง่ายๆครับโอเคครับลอง รวบเดียวครับ เบส 3 2 1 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 เบส เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบสครับ เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 เบสอ้าว สี slow ไหมครับ เบส 3 2 1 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 เบส ครับเอามันนี้ตีเป็น หนึ่งช่องคือ4จังหวะนะครับ เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 เบส 3 เบส 3 2 3 1 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2เอาครับ คอร์ด G จับคอร์ด G เลยครับ ดีดไปเรื่อยๆครับเบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 ฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆนะครับจับคอร์ด G ไปเลยเบส 6 6 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เปลี่ยนคอร์ดครับบัดนี้ เบส 3 2 3 1 3 2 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 นะครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะตีสุดท้ายคือดีด 1 2 เปลี่ยนคอร์ด แล้วก็มา 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ด แล้วก็มาเกา เบส 3 2 1 เบส 3 2 1 แล้วก็มาเบส 3 2 1 3 2 ครับรวดเดียวครับ เอาซิดโซโล่ช้าๆก่อนครับ 2 อย่างละ2รอบครับ 1 2 1 2 1 2 ครับบัดนี้อ้าว 4ครับบัดนี้ 1 2 3 4 เปลี่ยน 1 2 3 4 เปลี่ยน 2 3 4 เปลี่ยนอีกรอบครับอีกรอบหนึ่ง 1 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ดครับ เอาครับเกาวันนี้ครับ เบส 3 2 1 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 อ้าวรอบเดียวเบส 3 2 1 เบส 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 เบส 3 2 1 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 3 2 เบส 3 2 1 นี่ครับ 1 เบส เบส 3 2 3 1 3 2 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 ครับง่ายๆนะครับเด้อ ครับผม เรื่องแรกคือในการดีดผมจะสอนเรื่องนี้แหละครับ อีกคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นต่างๆนะครับ ติดตามนะครับ ถ้าชมคลิปได้ช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ มื้อนี้ขอสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ